นี่โมโมว่าตอนไหนเนี่ย ตอนที่เรา ไปในห้องดูดาวเหรอคะ แล้วมันมีดาวอะไรบ้าง ดาวเต่า ดาวเต่าหรือนินจาเต่า
ดาวเต่า
มีดาวสิงโตด้วย ดาวตุ๊กแกด้วย <laughs> ใช่ไหม
ดาวจระเข้
อ๋อ ดาวจระเข้แล้วเข้าใจว่ามันมีดาวอะไรอีก
แมงป่อง ดาวแมงป่องแล้วก็
ดาวแมงป่อง
ดาวพานนายพาน
ดาวอังคารด้วยเหรอคะ
ดาวนายพาน
ดาวในพานแล้วมี
ตอนนั้นนะคะ
ดาว ลูกเป็ด
ดาวหมาใหญ่
ดาวหมาใหญ่
ตอนนั้นนะคะ ตอนที่หนูเรียนตรงนั้นนะคะ ตอนนั้นนะคะมันมี กลุ่มดาว กลุ่มดาวมาวิเศษอะ นั่นนะคะที่มันมีปีกค่ะ
หมายูนิคอร์น
ค่ะ
มีกลุ่มดาวมาวิเศษด้วย โอ้โห เจ๋งเป้งไปเลย
ตอนนั้นที่หนูดู
ร้อนๆลงมานั่งทางนี้ดิทางนี้เย็น ใช่ครับ แต่เต้นว่าตรงไหนอะลูก
ในตู้ปลา
อ๋อ ห้องที่เราไปดูปลา มีปลาอะไรบ้างเนี่ย คุณครูทายว่า มินนี่วาดในห้องที่เราไปดูดาวใช่เปล่า ใช่ไหมโอ้ถูกต้องเลย พี่ต้องล่ะครับ
ขาตั้งอ่ะ
ห้องไหนเนี่ย
ว่าห้องไปดูปลา
ห้องไปดูปลาเหรอครับสวยมากลูกค่อยๆระบายล่ะครับ
ไปดูสัตว์
ไดโนเสาร์ สวยมากไดโนเสาร์สวยมากเลยเอาเนียบๆนะ ไล่สีนะครับโจ งดวาดอะไรอะคะ ห้องไหนลูก หนูไปดูอะไรลูก
ห้อง ที่เลี้ยงปลา
ที่เลี้ยงปลาเหรอคะ สวยมากเลย วาดอะไรมาร์ค ไดโนเสาร์เหรอครับ มินวาดอะไรเนี่ย ของน้องมินวาดอะไรคะ
ว่า
ถามพี่เพียนก่อน พี่เพียนวาดอะไร
ตึกที่เราไปดูดาว
อ๋อ แล้วของน้องมีนล่ะ
โลก
โลก โอ้ โลกสีแดงเลยเหรอ สวยมาก มันคงร้อนน่าดูเลยโลกใบเนี้ย
ถ้าเวลาว่างหนูจะ
แพนเค้กวาดเสร็จยัง ใกล้เสร็จยัง ยังเลยเหรอคะ
เอากระดานไว้ฝั่ง
อ๋อมีเด็กๆด้วยสิ
มันลาดหนูก็หันกระดานไว้ฝั่งนู้นไม่ได้นะคะ
ดูทิยาดีกว่าทิยาวาดอะไรบ้างเนี่ย
ว่านายตัวเต่า
ไดโนเสาร์
นายตัวเต่า
ไดโนเสาร์เป็นไงนะ
นาย
โอ้ไดโนเสาร์
แหลม นี่เสียง นี่เสีย
มีทิยาด้วยเหรอ แล้วนี่ใครอ่ะ มีเพื่อนๆด้วย
เอื้อย
ป้าเอื้อยแล้วนี่ใคร
ครูเลยคะ
ครูนิดโอ้เก่งมากเลย ซิน ลี่เจเมยไปไหนเนี่ยเจเมยอ่ะ เจเมยหายไปไหนส่งคุณแหลมเหรอคะ
ไอ้เก่งมากเลยหลังจากที่ครูดู ที่คุณนกส่งมาให้ลูกคุณครูเห็นงานไอ้ทุกวันเลยนะ ไอ้เห็นงานไอ้ทุกวันเลย งั้นให้ตั้งใจวันนี้เอาเจ๋งๆเลยนะ ตั้งใจนะครับถ้าไม่ได้คุณครูให้ทำอีกชิ้นหนึ่ง โอเคไหมไปลงที่ได้
ออนวาดรูปอะไรลูก หนูว่าตอนไปดูอะไรคะ ไดโนเสาร์อะเหรอใช่ไหม โอ้สวยมากตั้งใจ ง่วงนอนยังเนี่ย ใกล้หลับยังยังนะ ตรงนี้แอร์เย็นเลยนะเนี่ยพี่พลอยวาดอะไรคะ ไหนคุณดูขอดูหน่อยสิ โอ้โหมีไดโนเสาร์ตัวนั้นเป็นไดโนเสาร์ที่มีปีกใช่ไหมว่าไปส่งครูแหลมได้เลยส่งยัง ส่งแล้วเหรอคะลงสีได้แล้วเหรอคะเก่งมากเลยลูก ทั้งนั่งและนอนทำงาน ฟิล์มอย่าหลับนะ ห้ามหลับนะ
ต้องผ่านคอหน้าไปก่อน ต้องคอหน้าก่อน ให้หนีก่อนหน้า
ของจูเนียร์ใกล้แล้วเนี่ยตั้งใจหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไป
ล่าสุดพอมันกับ ดีเคดอะ
จ้าเลยเหรอ กลัวแดดทำไมล่ะ ไฟโลกถล่มเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย
ไป